สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนอยากให้เพื่อนๆมาทำความรู้จักกับใบโอบะหรือชิโสะนะคะ ซึ่งโอบะหรือชิโสะนี้เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับใบกระเพรานะคะ หรือว่าใบโหระพาค่ะ ซึ่งพืชตระกูลนี้จะมีกลิ่นหอมฉุนนะคะ แล้วก็นิยมนำมารับประทานควบคู่กับเนื้อสัตว์ค่ะ ถิ่นกำเนิดของพืชกลุ่มนี้นะคะ จะอยู่ในแถบเอเชียตะวันออก ซึ่งจะพบมากในญี่ปุ่น เกาหลี และประเทศจีนค่ะ สามารถปลูกได้ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นแนนเคยปลูกแล้วนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะ ในวันนี้แนนมาทำการเพาะเมล็ดของชิโสะนะคะ หลายคนอาจจะเพาะเมล็ดชิโสะแล้วไม่งอกนะคะ วันนี้แนนจะมาบอกเคล็ดลับในการเพาะเมล็ดชิโสะให้งอก แล้วก็ปลูกยังไงให้สวยนะคะ สำหรับสรรพคุณของชิโสะนะคะ ก็คือเขาจะช่วยต่อต้านมะเร็งนะคะ ซึ่งในใบชิโสะตัวนี้จะมีสารที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ทางโภชนาการที่หลากหลายนะคะ ให้สารอาหารประเภทวิตามิน A B และวิตามิน C ค่ะ เมล็ดของชิโสะสามารถนำมาสกัดน้ำมันนะคะนำมาปรุงอาหาร ซึ่งช่วยบำรุงหัวใจและตับค่ะ ในใบชิโสะจะมีสารที่กระตุ้นการทำงานของเซลล์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มประสิทธิภาพ การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในการเข้าทำลายเซลล์มะเร็ง แล้วก็มีกลิ่นหอม รสชาติจะออกเผ็ดนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์อุ่นค่ะ ไม่มีพิษนะคะ ในทางการแพทย์จีนพบว่าชิโสะมีสรรพคุณสามารถนำมาบำบัดอาการหวัด มีไข้ ไอ หอบหืด แน่นท้องหรือท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ และเป็นยาบำรุงสำหรับผู้ตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ แนนได้ทดลองปลูกมาแล้วหลายรอบนะคะ อยากให้เพื่อนๆปลูกชิโสะกินเองได้นะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วเราสามารถซื้อใบของเขาได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะ ก็จะมีการแบ่งขายเป็นเซตนะคะ ก่อนหน้านี้แนนเคยเพาะชิโสะในน้ำนะคะ ซึ่งทำการ บ่มเพาะเมล็ดในฟองน้ำนะคะ แบบเปียกค่ะ แล้วก็เมื่อเขางอกแล้วนะคะ แนนก็ทำการเลี้ยงแบบไฮโดรโปนิกนะคะ หลังจากนั้นก็นำน้องนะคะ เอามาปลูก ในดินใส่กระถางได้ด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใช้กิ่งเสียบปักชำได้เหมือนกันกับกระเพราและก็โหระพาค่ะ ดังนั้นวันนี้แนนมาลงเมล็ดใหม่นะคะ ซึ่งทำวิธีแบบควบแน่นนะคะ เมล็ดชิโสะสามารถสั่งซื้อได้ทั่วไปตาม ร้านทั่วไปนะคะ ทางช่องทาง Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะคะ ก็ให้ดูที่ ฉลากนะคะว่าเขียนว่าชิโสะนะคะ ชิโสะ green อันนี้เป็น ตัวนี้เรียกชิโสะสีเขียวนะคะ ลักษณะของเมล็ดชิโสะจะเป็นสีออกขาวนวลนะคะ ซึ่งตัวนี้แนนได้ทำการบ่มเพาะแบบควบแน่น โดยการใส่กระดาษทิชชู่ลงไปประมาณ 2-3 ชั้นนะคะ กระดาษทิชชู่ที่ เหมาะที่จะนำมาทำการเพาะเมล็ดนะคะ ให้ใช้กระดาษทิชชู่เป็นกระดาษ เช็ดหน้านะคะ หรือว่ากระดาษที่มีลักษณะเป็นแผ่นยาวค่ะ เวลาที่เขางอกออกมาแล้วนะคะ รากของ ผักที่เราทำการเพาะจะไม่ทะลุเข้าไปนะคะแต่นี้แนนซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดชิโสะที่มีคุณภาพนะคะ ตัวนี้แนนทำการบ่มแค่คืนเดียวนะคะ เห็นไหมคะว่าลักษณะของเมล็ดเขากำลังจะแตกออกมานะคะ แล้วก็ส่วนที่ออกมาขาวๆที่เห็นก็คือส่วนของรากนะคะ พรุ่งนี้นะคะเมล็ดชิโสะของแนนจะเริ่ม ยาวขึ้นนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็นำปลูกลงในฟองน้ำค่ะ ทำการอนุบาลนะคะ โดยการลดระดับน้ำลงนะคะ รอจนกว่าน้องจะเริ่มมีใบแท้นะคะ ให้ปุ๋ย AB ด้วยความเข้มข้น 1-2 ml ต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ แบบเจือจางมากๆเลยค่ะ แล้วก็เมื่อน้องเริ่มจะมีใบแท้แล้วนะคะ เราก็จะนำน้องลงปลูกในอ่างจริงนะคะ ซึ่งเป็นกล่องโฟมค่ะ ตัวนี้มีใบแท้แล้วเนาะ แล้วก็แยกปลูกได้นะคะ เมื่อน้องโตแล้วนะคะ เราก็สามารถย้ายน้องลงปลูกในดินได้นะคะ ซึ่งจะปลูก 1 ต้นต่อ 1 กระถางค่ะ กระถาง 6 นิ้วก็ปลูกได้นะคะ และเมื่อน้องมีอายุประมาณเกือบ 3 เดือนนะคะ น้องก็จะเริ่ม ออกดอกนะคะ เมื่อมีดอกแล้วถ้าเราไม่อยากให้มีดอกเราก็ตัดดอกทิ้งนะคะ แล้วก็สามารถตัดกิ่งน้องไปชำต่อได้นะคะ เสียบลงในดินได้เหมือนกันกับกะเพราแล้วก็โหระพาเลยค่ะ อันนี้สวยมากๆเลยเนาะ ตอนนี้แนนกำลังทำการเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปลูกเรียบร้อยแล้วแนนจะมาไลฟ์สด ให้เพื่อนๆดูในเพจ Facebook ของแนนนะคะ รวมถึงช่องทางของ YouTube ด้วยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากปลูกนะคะ ลองหาเมล็ดมาปลูกกันนะคะ แล้วเราจะปลูกผักไปพร้อมกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ